นี่ปลากระพงขาวค่ะ ย่างเกลือ หาเกลือบ้าน หาเกลือบ้านท่านอยู่ตั้งนานดู พระเจ้าบ้านท่าน ตัวใหญ่อยู่นะ ตัวนี้น่าจะโลครึ่ง โลครึ่งนะคะ เหมือน ย่างเหมือนปลานิลบ้านเรา <laughs> ทำแบบไม่ ไม่ดีเลย ยี่สิบสี่ดอลลาร์ก็ โลละห้าร้อยประมาณ โลละห้าร้อย ไม่ได้หมักเกลือไว้ก่อน ตัวนี้โลครึ่งนะคะ สดมากเลยนะ ดู ข้างใน สด ยกไม่ไหวค่ะ นี่ราคาบ้านคนรวย แล้วก็มีสระว่ายน้ำ มีทีวี อันนี้แรมช็อปของ แฟน แรมช็อปของเขา <laughs> ต้องไปไหนต้องมาค่ะ เพราะว่า มีย่างบาร์บีคิวให้เขากิน